สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ของชาวราศีกันย์นะคะ หรือว่าชาวลัคนากันย์เนี่ยก็สามารถมาฟังได้เช่นกัน เรามาเริ่มกันเลยนะคะว่าดวงของคุณแต่ละด้านนะในช่วงเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้าง ไพ่ประจำตัวคุณใบแรกนะคะ Six of Wands นะคะ ชาวราศีกันย์เดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งความสำเร็จของคุณนะคะ ใครที่กำลังหางานใหม่ สอบสมัครงาน สอบเรียนต่ออะไรใด ๆ ก็ตามที่จะมีข่าวดีเข้ามานะคะนะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยจะเป็นเดือนที่เรียกว่าคุณจะได้รับการสนับสนุนนะคะ จากเพื่อนร่วมงานจากคนรอบข้างนะคะ เป็นอย่างดีเลยทีเดียว ไปติดต่อไปดีลงานอะไรที่ไหนนะคะ จะค่อนข้างราบรื่นง่ายนะคะ ต่อมาไพ่ในเรื่องของการเงินนะคะ คุณได้ไพ่ The Chariot นะคะ การเงินก็ยังคงหมุนยังเหนื่อยอยู่ดีนะคะนะรายได้เข้ามาเยอะก็จริงนะแต่รายจ่ายก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ ก็หาได้นะแต่รายจ่ายก็ค่อนข้างเยอะ แล้วก็จะมีรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทาง หรือเรื่องของยานพาหนะรถลาอะไรต่างๆนะคะอาจต้องเอารถเข้าศูนย์นะคะ หรือว่าเช็คสภาพนะคะ หรือว่ามีเรื่องของการต่อพรบประจำปีประมาณนี้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้คุณจะเดินทางบ่อยด้วยนะ เสียเงินเสียทองเรื่องค่าที่พักเรื่องของแบบรถลาอะไรพวกนี้นะคะ ระวังมีปัญหามีปากเสียงกับคนใกล้ตัวหรือกับหุ้นส่วนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองด้วย ต่อมาไพ่ในภพสหัสชานะคะคุณได้ไพ่ Three of Swords นะคะ ระวังมีเรื่องผิดใจกับคนใกล้ตัวนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนเพื่อนสนิทเพื่อนร่วมงานหรือพี่ๆน้องๆกันนะคะนะช่วงนี้คุณกับสังคมคนรอบข้างเนี่ยถ้าเป็นคนที่แบบคุ้นเคยสนิทกันอยู่แล้วอาจารย์มองว่าระวังในเรื่องของการสื่อสารกันไว้นิดนึง หรือบางทีมีอะไรกระทบกระทั่งกันเล็กๆน้อยๆเนี่ยฮึบๆไว้หน่อยนะคะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นแบบน้ำผึ้งหยดเดียวแล้วมันกลายเป็นแบบ go so big มันจะเสียมิตรภาพในอนาคตได้นะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพพันธุนะคะ คุณได้ไพ่ The Magician นะคะอาจารย์มองว่าเรื่องของที่อยู่อาศัยบ้านช่องนะคะ อาจจะมีการรีโนเวทใหม่ปรับปรุงใหม่ หรือบางคนเนี่ยก็จะมีเรื่องของการอยากจะหาซื้อบ้าน ซื้อคอนโด ซื้อที่ดินเป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็ใครที่กำลังมองหาอยู่ก็มีโอกาสว่าจะมีคนมาเสนอนะคะ ที่ที่น่าสนใจให้คุณได้พิจารณาด้วย สมาชิกภายในบ้านภายในครอบครัวนะคะพ่อแม่พี่น้องอาจจะมาปรึกษาคุณหรือว่ามีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรับรู้ว่าเขาอยากจะลงมือทำอะไรใหม่ๆนะคะ เช่นอาจจะอยากมีอาชีพใหม่หรือทำอะไรใหม่ๆ ที่แบบว่าเขาไม่เคยทำมาก่อนเนี่ยนะคะ เกิดขึ้นนะ ต่อมาไพ่ในภพปุตตะนะคะ Two of Cups นะคะ อาจารย์มองว่าใครมีลูกๆหลานๆที่อยู่ในช่วงวัยรุ่นนะคะ หรือว่าโตแล้วเนี่ยก็อาจจะได้ยินข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องของความรักจากเขาก็อาจจะพาแฟน พาคนที่เขาชอบมาทำความรู้จักหรือว่าพามาแนะนำนะคะ หรือว่าบางทีคุณก็อาจจะเริ่มรู้สึกแล้วแหละว่าเอ้ยแหละแหมลูกเราหลานเราเนี่ยมันอยู่ในโหมดกำลัง in love เนาะ นะคะ สำหรับลูกน้องบริวารนะคะ คนที่อยู่ under เราช่วงนี้ก็จริงๆแล้วก็ค่อนข้างโอเคกับเรานะ คือมีอะไรไหว้วานอะไรนะคะ ก็ค่อนข้างง่ายนะคะดีลกันได้ง่ายนะคะ ถ้าหากว่าเด็กๆเคยงอนอะไรเราไปเนี่ยนะ ช่วงนี้ก็ง้อได้แหละ เดี๋ยวเด็กมันก็กลับมาดีกับเราเหมือนเดิมนะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพอรินะคะ คุณได้ไพ่ Five of Swords นะคะอ่ะชาวราศีกันย์ช่วงนี้บางทีคุณต้องระมัดระวังคนที่จะเข้ามาเอาเปรียบคุณแบบ เอาเปรียบแบบหน้าด้านๆเลยอะนะคะ แบบซื่อๆเลยคือจะเอาสิ่งที่เป็นของเราอะจะเอาให้ได้เลยเนี่ยเดี๋ยวคุณจะเจอคนแบบนี้ แล้วไปฟาดกับมันเนี่ยไม่ได้อะไรด้วยนะ เหมือนคุณจะยิ่งเสียมากกว่าเดิมด้วยนะคะ คุณต้องอาจจะต้องมีเทคนิคในการต่อรองเจรจานะคะ หรือมีเทคนิคอะไรบางอย่างซิกแซกในการจัดการกับคนคนนี้นะคะ ไปสู้ซึ่งหน้าเนี่ยตอนนี้คุณยังสู้เขาไม่ได้นะ พูดไว้แบบนี้เลยนะคะ หรือบางคนที่หากมีการติดต่องานติดต่อราชการติดต่ออะไรใด ๆ ก็ตามที คุณอาจจะโดนรีดไถนี่พูดแบบนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของความรักนะคะไพ่ Strength นะคะ คนโสดนะคะ ช่วงนี้จะมีคนที่ยอมคุณมากๆนะคะ เข้ามาแบบอยากจะขอเริ่มต้น อยากจะขอคุยนะคะเผลอๆเป็นคนที่แบบเหมือนรอเรามานานแล้ว แล้วเราแบบหรือจีบเรามานานแล้วแล้วไม่ติดสักทีไม่อะไรสักทีเนี่ยเดือนกุมภาพันธ์นี้เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตนะคะ จะมาแบบพยายามทำยังไงก็ได้ที่จะทำให้เริ่มความสัมพันธ์กับคุณให้ได้นะคะ สำหรับคนที่มีแฟนแล้วแต่งงานกันแล้วนะคะ มองว่ามันเป็น แหมระมัดระวังในเรื่องของความสัมพันธ์กันไว้นิดนึงนะ แม้ว่าแฟนเราจะอาจจะดูเหมือนเขายอมเราทุกอย่างอะแต่จริง ๆ แล้วอะเขาก็เป็นคนที่มีศักดิ์ศรีอยู่พอสมควรนะคะ คุณควรให้โอกาสหรือว่าให้เกียรติเขาต่อหน้าคนอื่นบ้างนะคะ ไม่ใช่ว่าแบบสถานการณ์ไหนกูก็จะต้องแบบไปทำโชว์พาวกับเขาใส่เพื่อนเขาใส่ญาติพี่น้องเขาเงี้ยบางทีมันก็ไม่น่ารักนะ สำหรับคนที่มีคนคุยอยู่นะคะ Strength แบบนี้นะคะ หมายถึงว่า ช่วงนี้คนคุยคุณค่อนข้างอยู่ในกำมือคุณนะ ก็ไม่ค่อยจะไปซุกซนหรือว่าไม่ค่อยจะไปสนใจคนอื่นสักเท่าไหร่หรอก ดูเหมือนจะหลงคุณหัวปักหัวปามเลยทีเดียวระยะนี้นะคะ <laughs> ก็ค่อนข้างดีนะจริงๆ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพมรณะนะคะ เรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ Seven of Swords แบบนี้ ชาวราศีกันย์คุณอาจจะมีโรคภัย หรือมีอาการผิดปกติอะไรบางอย่างอยู่กับตัวคุณอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าแสดงอาการบ้างไม่แสดงอาการบ้างนะคะ จริงๆ ควรไปตรวจร่างกายหาสาเหตุให้พบนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะลุกลามโดยที่คุณไม่รู้ตัวได้นะ ต่อมานะคะไพ่ในภพสุภานะคะ คุณได้ไพ่ The Fool นะคะ ช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ หรือกระทั่งเจ้านายที่คุณนับถือในบางครั้งเขาก็ทำตัวงี้งองแงงงี่เง่าเหมือนเด็กๆเหมือนกันนะ กลายเป็นว่าเหมือนบางทีก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครกันแน่เป็นเจ้านาย หรือว่าเป็นผู้ใหญ่นะคะ คุณจะรู้สึกแบบเขาคิดว่าเขาอยากจะทำอะไรเขาก็ทำอยากจะหยุดอยากจะหนีเที่ยว อยากจะแบบทำตัวอะไรเหมือนเด็กๆเขาก็ทำอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าไม่ได้แบบทำให้งานเสียหายคุณก็อย่าไปถือสาเขามากก็แล้วกันดูไปขำๆนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของการงานนะคะ Four of Swords นะคะการงานดูเหมือนใครที่ทำงานประจำจะรู้สึกเหมือนกับว่ามันอืดๆเฉยๆเหนื่อยๆนะคะคุณจะไม่ค่อยเหมือนมีแรงมีกำลังใจในการลุกขึ้นมาทำงานสักเท่าไหร่บางคนก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าการงานมันผลักไปข้างหน้าไม่ได้มันติดนะคะแล้วมันติดในส่วนที่คุณไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยคุณทำได้แค่รอคอยหรือว่ารอคนอื่นนะคะมาต่องานจากคุณอีกทีนึงเนี่ยแบบนี้ ชาวราศีกันบางคนช่วงนี้อาจจะมีจังหวะของการลาหยุดนะคะลาไปพักผ่อนนะคะหรือว่าลาไปฟื้นฟูร่างกายนะคะลาหยุดยาวลา ช่วงปีใหม่หรือก่อนหน้านี้คุณอาจจะไม่ได้ลาหรืออาจจะแบบมาใส่ช่วงนี้นะคะในการลาพักผ่อนอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ อาจารย์เห็นคุณมีช่วงหยุดพักในการทำงานเกิดขึ้นนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของโชคลาภนะคะภพลาภะนะคะ The Hangman โชคลาภต้องบอกตรงว่ายังไม่เห็นนะคะอย่าไปเพิ่งไปลงทุนหนักควักกระเป๋าแรงหรือไปเสี่ยงอะไรมากมายนะคะเพราะว่าช่วงนี้นี่คือมันจมอย่างเดียวอะยังไม่เห็นแบบจะได้อะไรขึ้นมานะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพสุดท้ายนะคะไพ่ภพวินาศนะคะ Four of Cups นะคะชาวราศีกันนะคะสิ่งที่อาจจะทำให้คุณเสียหายหรือว่าสูญเสียเรื่องสำคัญไปได้ก็คือความเบื่อหน่ายของตัวคุณเองหรือบางทีความเป็นความเรื่องมากความไม่รู้จัก พอหรือว่าความที่คุณคาดหวังว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันจะต้อง perfect อ่ะมากเกินไปอ่ะนะคะบางครั้งมันทำให้คุณแบบ เสียโอกาสเรื่องสำคัญหรือว่าเสียโอกาสดีๆไปก็ได้นะเพราะว่าบางทีคุณมองว่าเฮ้ยสมมติโอกาสบางอย่างมันเข้ามาอย่างเงี้ยมันเฮ้ยยังไม่ดีพอขาดตรงนู้นขาดตรงนี้ไม่เอาดีกว่าอะไรประมาณนี้นะคะกลายเป็นว่าอ้าว ต้องมาเสียดายภายหลังว่าเฮ้ยสิ่งนั้นเราน่าจะลองทำนะหรือเราน่าจะลองแบบรับมันเข้ามานะคะเนี่ยชาวราศีกันก็เดือนกุมภาพันธ์เนี้ยเวลามีโอกาสอะไรเข้ามานะคะก็อย่าเพิ่งไป ปฏิเสธมันเสียทันทีนะคะเพราะว่านี่อาจจะเป็นโอกาสดีๆของคุณที่นานๆมันจะมาทีก็ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะดวงของชาวราศีกันในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID มาได้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย